สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับชุดแนวทางตัวเลขสวยๆ แนวทางเด็ดๆ จากทุกสำนักทุกอาจารย์นะคะ ที่แม่มอนเจอมาก็จะนำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะ ในช่วงนี้ก็เป็นช่วงแรกนะคะ เราก็ดูๆ และก็เก็บแนวทางกันไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งรีบนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าช่วงนี้ก็จะเป็นชุดเต็มกันก่อนนะคะ แต่บางท่านบางอาจารย์ก็จะเน้นให้มาแล้วก็มีนะคะ ก่อนจะไปพบกับแนวทางค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์ที่เอื้อเฟื้อข้อมูลแนวทางนะคะ ข้อมูลที่นำเสนอก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะ แนวทางแรกค่ะ พบกับแนวทางของแอดอุ้ยอ้ายนะคะท่านผู้ชม รัฐบาลไทยงวดวันที่ 16 เดือน 8 64 นะคะ ส่ง 570 เข้า 3 ตัวโต๊ดนะคะท่านผู้ชม ส่ง 23 เข้า 2 ตัวล่างตรงๆ ค่ะ แล้วก็ส่ง 50 เข้า 2 ตัวบนตรงๆ เช่นกันนะคะ เรามาดูกันที่งวดใหม่ค่ะ งวดวันที่ 1 เดือน 9 64 นะคะ ชุด 3 ตัวที่ให้มาค่ะ 579 312 649 นะคะ 2 ตัวค่ะ 89 13 79 49 41 และ 12 นะคะ ส่วนชุดกันให้กันที่ 413 ค่ะ 3 ตัวเน้นไปที่ 579 นะคะ และก็ 649 ค่ะ 2 ตัวก็ให้เน้นที่ 79 และ 12 นะคะ บัญชีธนาคารค่ะ 116 452 6517 นะคะ ธนาคารกรุงเทพค่ะ มาต่อกันที่แนวทางของแอดหวังนะคะท่านผู้ชม เกิดมาสู้ไม่ได้เกิดมาเศร้านะคะ สำหรับงวดวันที่ 16 เดือน 8 64 นะคะ ก็ส่ง 50 เข้าตรงๆ เลยนะคะ สำหรับ 2 ตัวบนนั่นเองค่ะ เรามาดูกันที่งวดใหม่นะคะ แอดหวังก็ให้มาแล้วเป็นที่เรียบร้อยค่ะ 1 เดือน 9 64 นะคะ เด่นที่ 1 และ 3 ค่ะ ชุด 2 ตัวที่ให้มานะคะ 19 11 12 นะคะ 39 31 และ 32 ค่ะ แอดหวังให้ 32 มาอีกเด้อจ้าพี่น้อง ชุดต่อมาค่ะ เป็นแนวทางท้าพิสูจน์ล่างของอาจารย์คนคอหวยนะคะท่านผู้ชม สำหรับงวดที่ผ่านมานะคะ วันที่ 16 เดือน 8 64 ค่ะ ก็ให้เข้าที่ 32 นะคะ ซึ่งเป็นตัวกลับล่างนั่นเองค่ะ นี่นะพี่น้องที่แม่มอนว่าชุดรองก็เข้าคือกันเนาะจ้ะ เพราะว่าชุดเน้นที่อาจารย์วงให้บ่เข้าเนาะจ้ะพี่น้อง สำหรับแนวทางของอาจารย์คนคอหวยเนาะค่ะ เพราะว่า 32 เพิ่นบ่ได้วงให้แต่ว่าเข้านะคะ เราก็มาดูกันที่งวดใหม่นะคะ วันที่ 1 เดือน 9 64 ค่ะ ท้าพิสูจน์ล่างก็ให้เน้นไปที่ 42 74 85 และ 82 นะคะ ส่วนชุดรองค่ะที่อาจารย์ไม่ได้วงให้นะคะ 44 48 54 94 88 และ 81 นะคะ มาต่อกันที่แนวทางของแอดประเสริฐนะคะท่านผู้ชม หรือว่าแอดปัญญานั่นเองค่ะสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะ ส่ง 8558 เม็ดเดียว เน้นให้ก็ไม่เข้านะคะ แต่เห็นว่าแอดปัญญามีชุดเต็มอยู่นะคะท่านผู้ชม แต่สำหรับชุดเต็มแบบนี้แม่มอนบ่เห็นเด้อจ้ะพี่น้อง แต่ว่าก็เป็นโพสต์ของเพิ่นเนาะจ้ะ เพิ่นบอกว่าผมว่าเลขมีแบบนี้ครับ 85 35 65 23 71 37 นะคะสำหรับงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ เพิ่นก็เข้าที่ 23 นะคะ เรามาดูกันที่งวดใหม่นะคะ งวดนี้แอดปัญญาก็บอกว่าผมว่าเลขสิมีแบบนี้ครับ 75 08 13 32 26 และ 49 นะคะ วันนี้ก็มี 32 อีกใหม่แล้วเนาะจ้ะสำหรับแอดปัญญาก็ให้ 32 มาอีกคือกัน แอดหวังเมื่อกี้ก็ให้ 32 มาเหมือนกันนะคะท่านผู้ชม เราก็มารอลุ้นกันนะคะว่างวดนี้จะมาหรือเปล่านะคะ หรือว่าเราจะตัดออกไป หรือยังไงก็แล้วแต่พี่น้องเด้อจ้ะแม่ม่อนเบาไปซื่อๆเนาะแล้วแต่พี่น้องมักจ้ะพี่น้องมักแบบใดก็ตัดสินใจแบบหันเนาะจ้ะ มาต่อกันที่แนวทางชุด 3 ตัวและ 2 ตัวของอาจารย์กลุยเสาะกราวนะคะท่านผู้ชมสำหรับงวดที่ผ่านมาก็ไม่เข้านะคะสำหรับชุดนี้ค่ะ แต่จะไปเข้าชุดล่างนะคะท่านผู้ชม เรามาดูกันที่งวดวันที่ 1 กันยายน 2564 นะคะ ชุด 3 ตัวที่ให้มาค่ะ 421 412 471 481 489 674 623 683 679 และ 472 นะคะ สองตัวค่ะ 21 12 71 81 89 74 23 83 และ 79 นะคะ สำหรับอาจารย์กลุยเซาะกราวก็ให้ชุด 23 มาด้วยเหมือนกันนะคะท่านผู้ชม เราก็มารอลุ้นกันนะคะ มาตามต่อกันที่แนวทางของแอดท่านนี้นะคะ ท่านผู้ชม ให้ชื่อว่าโชคดีนะคะ ก็แล้วกันค่ะ แม่ม่อนบ่รู้จักฉายาเพิ่นเนาะพี่น้อง เพิ่นบ่ได้มีฉายามาให้เนาะจ้ะ วันที่ 16 เดือน 8 64 ก็ส่ง 23 เข้าวินนะคะ เรามาดูกันที่งวดใหม่เลยค่ะ วันที่ 1 เดือน 9 64 นะคะ 14 15 16 17 05 04 03 และ 02 นะคะ ต่อด้วยแนวทางของอาจารย์บ้านไผ่เมืองพลนะคะท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาเพิ่นก็บ่มาเนาะจ้ะ สำหรับอาจารย์บ้านไผ่เมืองพลเนาะพี่น้อง เฮามาก็มาตามกันงวดใหม่เลยนะคะ วันที่ 1 เดือน 9 64 ค่ะ 46 47 56 57 86 87 96 และ 97 นะคะ และก็มาต่อกันที่แนวทางของแอดกรเลยค่ะ รัฐบาลไทยเลขดังในไม่ช้านี้เพิ่นว่าเนาะจ้ะ 85 75 76 49 24 73 ดังจัดก็จะเป็น 75 นะคะท่านผู้ชม 75 ก็ตรงกับของอาจารย์บ้านไผ่เมืองพลนะคะ เมื่อกี้ท่านก็ให้ 57 มานั่นเองค่ะ สำหรับ 85 นะคะ 85 ก็หลายท่านหลายอาจารย์ก็ยังให้มาอยู่นะคะ ยังบ่มาเนาะพี่น้อง 85 58 ก็ได้หลายงวดแล้วเนาะจ้ะที่ดังมาเนาะพี่น้องเนาะ งวดนี้อาจารย์แต่ละท่านเพิ่นก็ยังตามกันอยู่เนาะจ้ะ พี่น้องว่าจั่งใด พี่น้องอีตามต่อบ่จ้ะ และชุดสุดท้ายสำหรับคลิปนี้นะคะ ท่านผู้ชมฝากไว้ที่ล่างเน้นๆ ของอาจารย์ วพ นะคะ ให้เน้นไปที่ 7557 นะคะ บ่แม่นอีดังแท้ๆ ติพี่น้อง 557 งวดวันที่ 1 เดือน 9 64 นะคะ ท่านผู้ชม หากชอบก็ฟ้าวๆ เด้อจ้ะพี่น้อง คันมันอีดังแท้ๆ มันอีหาบ่ทันเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังนะคะ หากมีผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยค่ะ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่มอนเด้อเนาะจ้ะ แล้วเราจะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ โชคหมานเฮงๆ สู่ผู้สู่คน สวัสดีค่ะ